สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเหมือนเดิมครับโทนบางแคนะครับ เดี๋ยวขออภัยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเปิดดู ว่ามาหรือยังสัญญาณโอเค สัญญาณมาหรือยังครับโอเค สวัสดีครับโอเคออโต้มาแล้วครับโอเคทักทายกันครับทักทายกัน เดี๋ยวขออนุญาตดูสัญญาณนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งครับ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมแล้วนะครับก็มาไลฟ์สด ให้ความรู้แบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยช่วงนี้มาไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่นะครับก็หลังจากนี้ก็จะมาแบบตรงเวลาปกตินะครับเนื่องจากภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เข้าสู่สภาวะปกติของผมแล้วนะครับก็คืออย่างที่ว่าครับมี เวลามีเหตุการณ์อะไรที่มันเป็น ภัยพิบัติในบ้านเมืองนะครับผมก็จะไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่นะครับก็จะต้องไปช่วยตรงนู้นก่อนนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วกลับมาแล้วเมื่อคืนเพิ่งกลับเมื่อวานกลับมาแล้วก็ได้พัก1วันก็โอเคเรียบร้อย ร่างกายเข้าสู่สภาวะปกตินะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆที่ติดตามรอนะ ครับสวัสดีทุกท่านครับคุณอดิศักดิ์คุณบิ๊กสวัสดีครับคุณเฮิร์บสวัสดีครับคุณวสันต์สวัสดีคุณมาร์ทครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะนำพระเครื่องนะครับพระเครื่อง อีกหนึ่งเกจิอาจารย์ที่มีความเข้มขลังนะครับมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆสมาชิกได้รู้ได้ดูนะครับให้รู้เหมือนผมรู้นะครับให้รู้เหมือนผมรู้นะครับ สวัสดีครับมหาชัยอากาศดีสวัสดีครับยินดีครับบอกสภาพอากาศกันบ้างนะครับ สวัสดีครับFC ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับสวัสดีครับ สบายดีสบายดีนะครับโอเคคุณชัยยันนะครับสวัสดีครับคุณฟอร์ฟันดีเข้าร่วมแล้วฟอร์ฟันผีดำครับสวัสดีครับสุพจน์ครับคุณสุพจน์สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับผมนำพระเกจินะครับที่เป็นสุดยอดของพระเกจิในพระกลางนะครับพระเกจิที่ผมจะพูดถึงคือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วท่านเป็นสุดยอดนะครับท่านเป็นสุดยอดของพระเกจิในยุคนะครับประมาณปี7กว่าเนี่ยท่านโด่งดังมากนะครับพระเกจิที่ท่านนี้นะครับขนาดสังฆราชแพรท่านยังให้ความเคารพนับถือเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่า ท่านเป็นเกจิที่สุดยอดจริงๆนะครับแล้วท่าน เด่นดังที่สุดคือที่ท่านดังที่สุดคือผงยาจินดามณีนะครับเรื่องของผงยาจินดามณีสวัสดีครับเรื่องของผงยาจินดามณีนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าผงยาจินดามณีเนี่ยเป็นตำราของ ตำราที่มาตกอยู่ที่วัดกลางบางแก้วคือตำราของสมเด็จพระพุทธรัตน์วัดป่าแก้วนะครับเขียนบนใบลานข่อยนะครับลงชาติปิดทองอย่างดีนะครับ บอกการสร้างผงยาจินดามณีไว้นะครับ บอกกินข้าวบอกแหมกินข้าวบอกการสร้าง ผงยาจินดามณีไว้นะครับว่าผงยาจินดามณีนี้เด่นทางด้านนะครับเด่นทางด้านคุณสมบัติเด่นทางด้าน รักษาโรคนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆสวัสดีครับคุณไพรัตน์สวัสดียุทธนันท์สวัสดีทุกท่านเลยครับหากไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็จะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีบางทีข้อความขึ้นเร็วมองไม่เห็นเนาะโอเคผงยาจินดามณีนั้นเนี่ยเด่นทางด้านเลยนะครับเด่นทางด้าน รักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในสมัยโบราณเราไม่มียาที่จะทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะครับก็ต้องเน้นยาโบราณนะครับหรือว่า ยาตำราโบราณนะครับยาเขาเรียกว่า ยาหม้อยาต้มนะครับยาผสมยาของคนโบราณนะครับก็ช่วยรักษากันมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะเป็นโอสถทิพย์นะครับใช้วิธีการเสกสัก เสกไม่ได้เสกสักครับเสกคาถาอาคมลงไปนะครับสร้างด้วยคาถาอาคมสร้างด้วยความขลังสร้างด้วย วิชาโบราณนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเอ๊ะ สิ่งที่ผมบอกนี่คืออะไรนะครับหลวงปู่บุญเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าท่านเก่งมากนะครับท่านเป็นพระที่สุดยอดมากวันนี้ผมจะนำท่านมาดูพระที่ท่านสร้างไว้และเป็นสุดยอดจริงๆนะครับ หลวงปู่บุญเนี่ยท่านดังอยู่ไม่กี่อย่างหนึ่งเจ้าสัวเหรียญหล่อเจ้าสัวถูกไหมครับสองเบี้ยแก้นะครับ สามผงยาจินดามณีวันนี้ผมจะเอาสุดยอดของพระผงยาจินดามณีเนี่ยมาให้ท่านดูว่า จินดามณีผงยาจินดามณีเนี่ยสุดยอดขนาดไหนแล้ว ดูยังไงนะครับดูยังไงมวลสารมีอะไรบ้างพิมพ์เป็นยังไงวันนี้ผมจะให้ท่านดูครับเดี๋ยวผมจะเอามาแกะให้ท่านดูนะครับโอเคครับนั่นเดี๋ยวไปดูที่พระวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหนังสือของพี่เลี้ยมนครปฐมนะครับหนังสือที่ท่านให้ผมไว้นะครับผมก็จะเอามาอ้างอิงในการให้ท่านดูพิมพ์กันนะครับโอเคครับ เชิญครับเดี๋ยวขอกลับหน้าจอนะโอเคครับสวัสดีครับพี่อ้อยโอ้โหไปเที่ยว ต่างประเทศไปเที่ยวเมืองจีนเห็นพี่อ้อยอยู่เมืองจีนเนาะเที่ยวสนุกครับพี่เที่ยวสนุกครับ นี่คือนะครับนี่คือพระลีลาหนังตะลุงนะครับซึ่งเป็น สุดยอดพิมพ์ของพระผงยาจินดามณีต้องบอกอย่างนี้เป็นสุดยอดของพิมพ์พระผงยาจินดามณีนะครับอันนี้อยู่ในตลับทองนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดู นะครับโอเคขออภัยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดู นะครับของมันต้องแกะออกมาดูครับ เดี๋ยวแกะออกมา เวลาผงยานี่ต้องระวังที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นพระที่เปราะบางมาก นะเป็นพระที่เปราะบางมากนะครับ เป็นพระที่เปราะบางมาก โอเค นะครับ เราจะต้อง ค่อยๆทำนะโอเค ที่ผมกำลังจะให้ดูอยู่นี้นะครับ เป็นพระผงยาจินดามณีนะครับพิมพ์ ลีลาหนังตะลุงนะครับ ผมจะให้ท่านดูทีละขั้นตอนนะครับ การดูพระผงยาจินดามณีนั้นนะครับหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับท่านจะต้องดูที่พิมพ์ก่อน นะครับ พิมพ์หนังตะลุงนะครับถ้าเป็นพิมพ์หนังตะลุงท่านหยิบมานะครับ ท่านหยิบมานะครับท่านสังเกตดีๆนะครับองค์พระจะมีความยาวที่ประมาณ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดู องค์พระนะครับจะมีความยาวที่ประมาณ ยาวนะครับ ประมาณ 4-5 เซนนะครับเดี๋ยวผมวัดข้างหลังดีกว่า นี่ครับนี่ครับประมาณ4เซนกว่าถึง5เซน นะครับ องค์พระนะครับความยาวนะครับ ความยาวขององค์พระ4เซนกว่าถึง5เซนนะครับประมาณนี้4เซนกว่าๆนะครับโอเค เวลาท่านหยิบพระขึ้นมาดูนะครับสิ่งแรกที่ท่านจะเห็นนะครับ ท่านต้องดูพิมพ์ก่อนอย่างนี้เขาเรียกพระพิมพ์ถูกนะครับพระพิมพ์ถูกเดี๋ยวดู พิมพ์ถูกตรงไหนครับคุณดูนะครับ พิมพ์ถูกเนี่ยพิมพ์ถูกดูพิมพ์ก่อนนะครับทุกพระทุกอย่างต้องดูพิมพ์ก่อน นะครับ โอเคท่านดูพิมพ์นะครับ ลักษณะพิมพ์นะครับ ลักษณะพิมพ์นะครับ จะเป็นพิมพ์เนี่ยจะเป็นพิมพ์แกะด้วยหินนะครับเป็นพิมพ์หินนะครับใช้กดพระนะครับท่านดูง่ายๆนะครับท่านดูง่ายๆ ถ้าองค์ไหนสวยๆนะครับหรือว่าองค์เนี่ยสักประมาณนี้นะครับ เกศของพระด้านบนเนี่ยนะครับจะเอียงมาทางด้านขวา ทำไมเขาถึงเรียกว่าหนังตะลุงนะครับก็คงจะพิมพ์พระคงจะคล้ายๆหนังตะลุงนะครับของทางใต้เนาะ นะครับเกศของพระเนี่ยนะครับจะไม่ตั้งตรงนะครับจะตั้งเอียงไปทางขวานะครับ จะเอียงขวาไปนะครับเอียงขวาไปนะครับ มือนะครับ มือกับชายจีวรนี่นะครับจะติดกันมือของท่านนะครับมือของพระนะครับกับชายจีวรนี่จะติดกัน จะติดกันง่ายๆง่ายๆจะติดกันนะครับ พระจะมีการยืนนะครับนี่คือขาของพระนะครับ จะคล้ายๆติดซุ้มฝั่งนี้นะครับนี่คือลักษณะพิมพ์ก่อนนะครับแต่พระเนื้อผงพระหล่อหรือว่าพระ หล่อโบราณพระเนื้อผงเครื่องรางอะไรพวกนี้ผมจะไม่ชี้ตำหนิให้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าพระบางอันเนี่ย มันชี้ตำหนิไม่ได้แบบนี้ก็เช่นกันมันชี้ตำหนิลำบากนะครับเพราะว่าพระมันมีการสภาพการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับผมจะบอกให้ท่านดูมวลโดยรวมแล้วกันนะครับ และที่สำคัญนะครับพอพิมพ์นะครับ พิมพ์โอเคแล้วนะครับพอพิมพ์โอเคแล้ว นะครับ พิมพ์ทั้งหมดโอเคแล้วนะครับเราดูรายละเอียดโดยรวมนะครับพระเนี่ยอายุเป็นร้อยปีต้องบอกงี้พระอายุเป็นร้อยปีเนี่ยนะครับ ความเก่าต้องมีนะครับความเก่าต้องมีนะครับพิมพ์นะครับพิมพ์โดยรวมคุณดูนะครับคุณรู้ลักษณะพิมพ์นะครับมันจะคมชัดองค์พระคมชัดการวางขาวางแขนนะครับแขนตรงนี้นะครับถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ นะตรงนี้แขนมันจะเป็นสามเหลี่ยม นะครับแต่แขนเนี่ยจะไม่ติดซุ้มนะถ้าเก๊รุ่นเก่าเนี่ย แขนตรงนี้มันจะติดซุ้ม นะครับ แขนตรงนี้จะติดซุ้มนะครับ เราดูลักษณะแขนนะครับไหล่ ไหล่นะครับไหล่ฝั่งนี้นะครับ ไหล่ฝั่งนี้จะยกสูงกว่าฝั่งนี้นะครับเพราะว่าฝั่งนี้จะทิ้งแขน นะครับ ฝั่งนี้เขาทิ้งแขนนะฝั่งนี้จะแขนจะขึ้นมานะครับแล้ว คุณดู ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับอันนี้เป็นตำหนิที่ตำหนิในพิมพ์แบบที่เขาดูกันแต่โบราณเนาะ ช่วงแขนตรงนี้นะครับ ถ้าองค์ไหนชัดๆเนี่ย ตรงนี้มันจะเหมือนมีเนื้อเกินแล้วมันจะบานๆอย่างเงี้ยใหญ่ๆนะคุณดูคุณดูเนี่ยแขนมันจะเหมือนมีเนื้อเกินเนี่ยตรงเนี้ย มันจะคล้ายๆมีเนื้อเกิน นะเช่นเดียวกับองค์ข้างบนเห็นไหม แขนจะใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะเป็นสามเหลี่ยม จะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมเหมือนเงี้ยง เนี่ยเป็นงานเนี้ยประมาณเนี้ย แขนจะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมเหมือนเงี้ยงนะครับตรงนี้ นะครับ คุณดูดีๆนะครับโอเคนะครับพอเรา ดูเนื้อแล้วพอดูพิมพ์แล้วเราดูหลังครับ หลังนะครับของลีลาหนังตะลุงนะครับ ที่ผมเคยเห็นมานะครับหลังเนี่ย นะครับ จะถูกกดด้วยนิ้ว แบนๆลงไปแบบนี้แล้วพระมันจะบางเห็นไหมครับ พอพระบางเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้หักชำรุดง่าย นะครับเห็นไหมครับพระบางนะครับ พระเนี่ยมีลักษณะตรงนี้ก็มีเส้นนะ มีขีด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 เนี่ยเราก็จะเห็นขีดข้าง ซุ้มทำไมเขาถึงสร้างเป็นพระลีลาหลวงปู่บุญเนี่ยท่านเป็นพระที่ ไปเปิดกรุนะครับกุพระวศรีมหาธาตุท่านได้เป็นพระเขาเรียกว่าพระอะไรนะเขาเรียกพระอะไรสมัยนั้นน่ะ เป็นคนดูแลมณฑลน่ะเป็นพระที่พระสังฆมณฑลมั้ง ดูแลมณฑลน่ะมณฑลต่างๆสุพรรณบุรีพระที่ไหนเปิดกุท่านไปท่านก็คงเห็นความสวยของพระลีลาเนี่ย เอาต้นแบบมาจากพระที่กุวัดพระศรีนั่นแหละนะครับ คุณดูนะครับข้างเนี่ยคมชัดเห็นไหมครับ ข้างองค์เนี่ยเส้นสายเนี่ยคมชัดมากนะครับ คมชัดมากนะครับท่านเอาพิมพ์มาจาก วัดพระศรีนั่นแหละนะครับแล้วก็มาแกะเป็นลีลาหนังตะลุงนะครับดูหลังนะครับหลังเนี่ยจะถูกกดด้วยมีนิ้วมือกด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 นะครับแล้วก็ดึงพิมพ์ออกจากพระ สุดท้ายเรามาดูการสับข้างล่าง นี่ครับ ปู่บุญเนี่ยจะสับ ประแต่งนะครับออกมานะกดออกมาแล้วก็แต่งพระ แต่งอย่างเงี้ยแต่งประมาณเนี้ยนะครับคือเหมือนเอาอะไรสับออกสับเนื้อที่เกินออกนะครับ สำคัญนะครับเส้นขอบล่างนะครับ เส้นขอบล่างนี่คุณจำดีๆนะ ของเก๊เนี่ยของเก๊เนี่ย เส้นมันจะไม่คมแบบนี้นะครับเส้นมันจะเป็นปื้นๆหนาๆแต่ถ้าของแท้นะเส้นจะคมแบบนี้เลย นี่คือเส้นขอบล่างนะเส้นขอบล่างนะครับ เส้นขอบล่างนะครับ โอเค นะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อกัน เนื้อของผงยาจินดามณีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นสุดยอดของพระนะครับ ผมจะให้ท่านส่องนะครับและให้ท่านพิจารณานะครับ เราพิจารณาไปพร้อมๆกัน เนื้อนะครับเนื้อหาของ ผงยานะครับ จะมีมวลสารนะครับ ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เหมือนยาครับเหมือนยาแล้วผสมด้วยใช้ตัวผสมด้วยลักนะ ใช้ลักผสมนะครับไม่ได้เป็นยาล้วนครับเพราะยาล้วนมันกดพิมพ์ไม่ได้ นะครับก็ผสมด้วยลัก คุณดูนะครับโอ้โหเห็นไหม เนื้อหามวลสารนะ โอ้โหมันสุดยอดจริงๆกลัวเสียวไม่ได้ เห็นไหม มันจะมีเม็ดนะครับสีน้ำตาลน้ำตาล นะครับเม็ดสีน้ำตาลเม็ดสีดำๆเม็ดขาวๆนะครับแล้วเนื้อเนี่ยก็จะแตกลายๆนะครับลายๆนะครับ มีความเก่า เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นนะมันชัดบางทีมันนั่นไป เห็นไหมครับ มีความเก่านะครับ ผงยาว่านยาไหมเป็นเส้นๆเลยยา ยาเนี่ยเป็นเส้นๆเลยนะครับ ไม่ใช่ยาเส้นนะครับยาจินดามณีมันก็จะคล้ายๆว่าน ที่ผสมรวมไปนะ คล้ายๆนะครับเนื้อจะคล้ายๆโซนสีน้ำตาลน้ำตาลเหมือนผงคุกลักทั่วไป นะครับเหมือนพวกพ่อแก้วเหมือนพวก ปู่จีนเหมือนพวกพระคุกลักจันเปิงพระครูยาอะไรแบบนี้ประมาณนี้แต่ จะ มีอะไรครับสีน้ำตาลที่ออกเป็นกากยาครับเป็นเศษไม้นะครับนี่คือยาจินดามณี นะครับ เนี่ยเศษไม้พวกนี้คือยาจินดามณี เห็นไหมครับคล้ายๆเศษไม้เดี๋ยวดูหลัง จะมีความมัน เห็นไหมครับเห็นคล้ายๆเศษไม้ไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้โหเป็นไง เนื้อมหากาฬมาก นี่เห็นไหม นี่ครับ เนื้อเนี่ยโอ้โหมหากาฬมาก ดูอย่างนี้สวยกว่าด้วยไม่ต้องส่องกล้องหรอกโอ้โห อย่างนี้โคตรโคตรสวยเลย สวยมาก แม้เนื้อเขาเนี่ยโอ้โหเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เนื้อเอกลักษณ์เลย ดูมวลโดยรวมจำพิมพ์ให้แม่นนะครับเพื่อนๆก็จำพิมพ์ให้แม่นแล้วกัน นะครับจำพิมพ์ให้แม่นดู เนื้อนะครับปูความเก่านะครับจำพิมพ์ให้แม่นเส้นสายคมๆชัดๆนะครับ นะครับหลังนะครับธรรมชาติหลังรอยตัดธรรมชาตินะครับ การตัดแบบธรรมชาตินะครับ ข้างธรรมชาติเนื้อหาโดยรวมธรรมชาตินะครับ แล้วก็ไปศึกษาต่ออีกสักนิดนึงนะครับศึกษาต่ออีกสักนิดนึง นะครับ โอเค นะครับก็ให้ดูคร่าวๆคือ ถ้าเป็นพระเหรียญเนี่ยผมจะบอกจุดจ่ายตังค์ได้เลยแต่ถ้าเป็นพระแบบเนี้ย เป็นพระที่ค่อนข้างหายากเนี่ยผมจะบอก จะพูดลำบากเรื่องจุดจ่ายตังค์เพราะว่ามันจะดูพิมพ์โดยรวมคือปู่บุญนี่ต้องบอกเลยว่า เนื้อพิมพ์นี้เนี่ย ที่สำคัญเลยนะครับที่สำคัญเลยคุณต้องแม่นพิมพ์ถ้าคุณจำพิมพ์ได้แม่นเนี่ยคุณก็จะ ดูเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าจำพิมพ์ไม่ได้เนี่ยก็จะบอกยากว่าเอ้ยเป็นยังไงอะไรยังไงคือต้องจำพิมพ์แม่น พิมพ์นี้สำคัญที่สุดคือพิมพ์นะครับปู่บุญแบบนี้เนี่ยสำคัญที่สุดคือพิมพ์นะครับสำคัญที่สุดครับ คือพิมพ์นะครับพิมพ์เนี่ยสำคัญมากนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับลองไปดูในหนังสือบ้างนะครับในหนังสือที่เป็นพิมพ์ลีลาหนังตะลุงอ่ะ นี่หลายๆองค์นะครับอันนี้หลายๆองค์ในหนังสือนะครับ ในหนังสือของพี่ลิ้มนครปฐมนะครับ คุณดูนะครับ คุณดูเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกเนี่ย เกศด้านบนเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นทุยๆเหมือนขีปนาวุธ แล้วมันก็จะเอียงไปขวาเอียงไปฝั่งหนึ่งเอียงไปฝั่งเนี้ย เนี่ยไปฝั่งเนี้ยไปฝั่งเดียวนะครับ การห้อยแขนหลังของพระเนี่ยหลังสำคัญนะครับ หลังสำคัญเนี่ยแล้วขอบข้างล่างเนี่ยที่ผมบอกว่าตัดแล้วมันจะเป็นปิ้นเห็นไหม นะครับมันจะเป็นปิ้นอย่างเงี้ยเนี่ย ปิ้นปิ้นอย่างเงี้ยปิ้นปิ้นทุกอันเนี่ย นะครับโอเคนะครับก็นี่ก็เป็นผงยา นะครับลีลาหนังตะลุง โดยประมาณโดยประมาณแล้วกัน เนาะ ก็ดูกันโดยประมาณนะ โอเคครับ ก็ ต้องบอกว่าถ้าเป็นพระแบบนี้เราก็จะ ถ้าเป็นพระแบบลึกๆหน่อยเนี่ยเราก็จะไปชี้ตำหนิแบบโป้งๆไม่ได้นะจะไปชี้ตำหนิแบบพระเหรียญไม่ได้ถ้าเป็นพระเหรียญที่มีตัวตัดที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยผมสามารถชี้ท่านระบอกฉันอันนี้ถ้ามีอันนี้แท้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นพระแบบเนี้ยเป็นพระที่เป็น ลึกลับหน่อยหรือว่าเป็นพระที่หายากแล้วเป็นพระเนื้อผงพระหล่อเนี่ยมันจะไปชี้ตำหนิแบบพระเหรียญไม่ได้นะครับพระหล่อบางอันก็จะมีตำหนิบ้างไม่มีตำหนิบ้างเราก็ดูมวลโดยรวมๆเนาะ นะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับจะมีพระ มาให้ดูอีกไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรเดี๋ยวจะหามาให้ดูแล้วจะมาชี้ว่าเก๊ยังไงแท้ยังไงจุดใจต่างตรงไหนนะครับเก๊แท้ยังไงบอกให้ท่านรู้เลยโอเคครับวันนี้ผมโทนบางแคก็ต้องไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ